สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งการตอนต้นสละ ต้นบักใหญ่เลยครับ ตอนเอา ตอนให้ใหญ่ๆ เลย โดยการตอนล่อรากใส่เข่ง เอาใส่เข่ง เอาถุงพลาสติกห่อหน่อยๆ ล่อรากมันลงใส่เข่ง เอาใส่ขุยบักพร้าว เปลือกบักพร้าว รดน้ำ ฮากเขาก็สิออกมา ออกมาจั่งซี้ครับ ล่อรากลงเข่งครับบอก ครับ ล่อรากลงเข่ง เฮาจั่งจะได้ต้นแม่ 100% ครับ มีทั้งแบบใส่เข่งแล้วก็แบบใส่ถุงพลาสติกครับ แบบใส่ถุงพลาสติกก็มี ใส่ขุยบักพร้าวก็ใส่ขุยบักพร้าว อันนี้ต้น อันนี้ยอดปลายมันเฮาตัดไปแล้วครับ รอบหนึ่ง เฮาทดลองลอกไปรอบหนึ่งครับ อาจสิตะกุกตะกักจักหน่อยนะครับ วิดีโอแรกของการเฮ็ดยูทูบครับ อันนี้ต้นน้อยมันแล้ว เป็นต้นหน่อน้อยมัน อันนี้คือกันครับ อันนี้ก็เป็นหน่อมัน นี่ยอดมันเฮาเอาแล้วครับเนี่ย นี่ยอดมัน ยอดต้นใหญ่ต้นแม่มันเลยครับนี่ บ่แม่นหน่อมันนะ นี่ยอดใหญ่ต้นใหญ่ต้นแม่มัน เฮาจั่งจะได้ต้นตัวเมีย ต้นที่มีผลให้เรากิน นี่ครับ เฮาซำได้แล้ว เฮาประมาณสัก 4-5 เดือน มันสิออกฮากมาให้เฮา เฮาก็ไปตัดลงซำไว้ถิ่มไว้จั่งซี้ อีกประมาณสัก 4 ถึง 5 เดือน เฮาจั่งสิเอาลงปลูก เพื่อความแข็งแรง นี่ครับ ต้นสละ สละอินโด แต่ตอนนี้บ่มีลูกมัน อ๋อ มีครับ มี นี่มีลูกมันอยู่นี่ ลงอยู่ นี่ แต่เฮาบ่ได้ตอนต้นนี้ ต้นนี้ยังน้อยอยู่ ยังบ่ทันแก่ นี่ครับ ต้นที่เฮาตอนคือต้นนี้ ต้นนี้มันสิแซ่บกว่าหมู่ หอมกว่าหมู่ หวานกว่าหมู่ นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งต้นยอดที่ตัดไปแล้ว นี่คือเฮาตัด อันนี้คือเฮาตัดไปแล้วเด้ อันนี้คือเฮาตัดไปแล้วครับ ตัดไปแล้ว ไปซำไว้พุ้น เอาไปชำไว้ทางพุ้น อาจสิสั่นๆ จักหน่อยครับ เป็นวิดีโอแรกครับ นี่เอาชำไว้จัก 4-5 เดือนก่อน เฮาจึงสิไปลงไปปลูกในดิน อันนี้เฮาก็ชำได้สักอาทิตย์ 2 อาทิตย์หนึ่งครับ นี่ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละคือการตอนล่อรากต้นสละอินโด หรือการตอนต้นสละแบบบ้านๆ ของผมเองครับ ผมก็เบิ่งมาจากยูทูบนะครับ มีหลายๆ ช่องเพิ่นแนะนำมา นี่ครับ การตอนต้นสละ ตอนหรือว่าล่อรากลงถุง หลอกให้ลงถุง ตั๋วให้ลงถุงว่าซั่นครับพี่น้อง พอมันได้เวลามันจัก 4-5 เดือน เฮาจั่งสิมาตัดมัน ให้ฮากมันออกเต็มถุง เต็มไปหมดเลยครับ เต็ม ให้เต็มถุงดีๆ มันครับ คือการเฮาตอนต้นไม้ธรรมดาทั่วไปนะครับ ตอนต้นไม้ทั่วไป คือว่านะ คือถ่าให้ฮากมันลงให้เต็มพุ้นนะ เอาส่ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปแรกขอฝากแหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ